สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูนุ่น กลับมาพบกับครูนุ่นอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย ในชั่วโมงนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องพยัญชนะตัวทอกันค่ะ เอ๊ะพยัญชนะตัวทอตัวไหนคะครูนุ่น เพราะพยัญชนะที่อ่านออกเสียงทอในภาษาไทยมีตั้งหลายตัวแน่ ตัวนี้ไงคะทอมณโฑ หรือที่เราท่องจำกันว่า ทอมณโฑหน้าขาวคำที่มีตัวทอมณโฑนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนักในภาษาไทย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะใช้ในคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต วันนี้ครูนุ่นจะพานักเรียนไปรู้จักการออกเสียง และความหมายของคำเหล่านี้กันค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เด็กๆรู้ไหมจ๊ะ ว่าคำที่มีทอมณโฑสามารถออกเสียงได้สองแบบ แบบแรก ออกเสียงเหมือนดอเด็ก และแบบที่สองออกเสียงเหมือนทอทหาร ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปฟังบทกลอนสอนทอมณโฑกันนะคะ
บทกลอนสอนตัวทอ บัณฑิต ขึ้นมณฑป เสียงกระทบ กลองบัณเฑาะก์ บัณฑุ เหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะ ออกเสียงดอ มณโฑ และมณฑล ทอเล่นกล ออกเสียงทอ มณฑา กุณฑีหม้อ ทัณฑสถาน และจัณฑาล
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้ฟังบทกลอนสอนตัวทอกันไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนกันบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ลืมการออกเสียงคำที่มีตัวทอนะคะ
เรามาเรียนรู้ความหมายและคำอ่านของคำที่มีตัวทอมณโฑกันนะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะคะ บัณฑิต อ่านว่า บัณฑิต แปลว่าผู้รู้ ผู้มีปัญญา มีความรู้ นักปราชญ์ เรามักจะเรียกผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาว่า บัณฑิตนะคะ นักเรียนเห็นภาพนี้แล้ว รู้จักกันไหมคะ นี่คือ มณฑป ออกเสียงตามคุณครูนะคะ อ่านว่า มณฑป หมายถึง เรือนยอดขนาดใหญ่ ฐานล่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สร้างไว้สำหรับประดิษฐานสิ่งที่เคารพสักการะ เช่น พระพุทธรูป แน่นอนว่าเราจะพบมณฑปอยู่ในวัดนั่นเองนะคะ บันเดาะ อ่านว่า บันเดาะ บันเดาะคือ กลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่ง หัวและท้ายใหญ่ ตรงกลางคอด ใช้ไกวให้ลูกตุ้มแกว่งกระทบหน้ากลองทั้งสองข้าง สำหรับพราหมณ์ใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ รูปร่างของกลองบันเดาะก็ตามที่ปรากฏบนหน้าจอของนักเรียนนี้เลยค่ะ บันดุ อ่านว่า บันดุ หมายถึง สีขาวเหลือง เหลืองอ่อน ซีด หรืออาจจะแปลว่าช้างเผือกก็ได้นะคะ คำต่อไปคือ มณโฑ อ่านว่า มนโท แปลว่า มเหสีของทศกัณฐ์แม่ของนางสีดา ซึ่งเป็นตัวละครในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เจาะลึกในชั้นที่สูงขึ้นต่อไปค่ะ มณฑล อ่านว่า มณฑล มณฑลแปลว่า วง เช่น สุริยมณฑล คือ วงรอบของดวงอาทิตย์ อีกความหมายหนึ่งแปลว่า บริเวณ เช่น มณฑลพิธีค่ะ มณฑา อ่านว่า มณฑา หมายถึง ชื่อไม้พุ่มชนิดหนึ่ง ใบใหญ่ ดอกสีเหลืองนวล กลิ่นหอม ต่อไปคำว่า กุณฑี อ่านว่า กุณฑี แปลว่า คนโท หม้อน้ำ หม้อมีหู น้ำเต้า เป็นต้นค่ะ ลักษณะตามที่ปรากฏบนหน้าจอเลยค่ะ ทัณฑสถาน อ่านว่า ทันทสถาน หมายถึง เรือนจำพิเศษประเภทหนึ่ง ซึ่งใช้คุมขังนักโทษ เฉพาะแต่ละประเภทให้เหมาะสมกับผู้ต้องขังนั้นๆ เช่น ทัณฑสถานวัยหนุ่ม เราเรียกคำนี้สั้นๆว่า เรือนจำก็ได้นะคะ คำว่า จันทาน อ่านว่า จันทาน แปลว่า ต่ำช้า หรืออีกความหมายหนึ่ง แปลว่า ลูกคนต่างวรรณะ เช่น ในประเทศอินเดียสมัยก่อน จะแบ่งบุคคลออกเป็นวรรณะต่างๆ หากมีการแต่งงานข้ามวรรณะ ลูกที่เกิดมาก็จะถือว่าเป็นคนจัณฑาลนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆ จะได้เรียนรู้เนื้อหาเจาะลึกในวิชาสังคมศึกษาต่อไปนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้ความหมายของคำต่างๆ ไปแล้ว ต่อไปเรามาทบทวนกันอีกรอบนะคะ สรุปแล้วคำที่มีตัวทอมณโฑจะออกเสียงได้สองแบบนะคะ คือ 1. ออกเสียงเหมือนมีดอเด็ก เช่นคำว่า บัณฑิต มณฑป บัณเดาะ และบัณฑุค่ะ ส่วนแบบที่สองออกเสียงเหมือนทอทหาร เช่นคำว่า มณโฑ มณฑล มณฑา กุณฑี ทัณฑสถาน จัณฑาล เป็นต้นนะคะ
สุดท้ายนี้ครูนุ่นก็ขอฝากการบ้านให้นักเรียนกลับไปทบทวนการอ่านคำและเขียนคำอ่านของคำ นักเรียนทำลงไปในสมุดภาษาไทยเลยนะคะ เปิดเทอมเราถึงจะนำมาส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำต่อไปนี้ค่ะ เช่น จันทาน อ่านว่า จันทาน ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้เก็บไว้ส่งตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ